สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโอ๊ต Product Expert ที่ Atta Auto House นะครับ วันนี้โอ๊ตอยู่กับเจ้ารถคันนี้สุดหล่อครับ อี สองร้อย Coupe นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเคยเข้ามาถามหรือมีข้อสงสัยว่าเวลาที่เราขับรถเข้าไปใกล้ๆนะครับ เจ้า อี สองร้อย Coupe คันนี้หรือรถในตระกูล Coupe นะครับ อาจจะสังเกตว่าบริเวณโลโก้ Mercedes-Benz เนี่ยเขามีการกางออกมาด้วยหรือเปิดออกมานั่นเอง เปิดออกมาจากสาเหตุอะไร แล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในบริเวณโลโก้ที่เราเปิดออกมานั้น เดี๋ยวนี้โอ๊ตมีคำตอบให้ครับ ไปดูกันเลยครับ
เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบวัตถุที่เข้าใกล้ตัวรถมากเกินไป บริเวณโลโก้ Mercedes-Benz ก็จะเปิดออกมาเป็นกล้องมองหลัง ซึ่งจะทำงานที่ความเร็วไม่เกิน สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณหน้าจอกลางจะแสดงภาพให้เห็นเหตุการณ์โดยรอบควบคู่ไปด้วย หรือสามารถใช้ปุ่ม controller เพื่อปรับเลือกมุมมองต่างๆรอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ซ้าย และขวา หรือว่าด้านหลัง และจังหวะที่เข้าเกียร์ถอยหลัง จอภาพจะแสดงมุมมองด้านหลัง พร้อมเส้นกะระยะ และมุมองศาในการหักเลี้ยวของพวงมาลัย และจะช่วยให้ถอยหลังเข้าจอดได้อย่างง่ายดาย ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยสูงสุด ในแบบฉบับของ Mercedes-Benz
ครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ก็ไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ครับ มันก็คือกล้องนั่นเองที่ซ่อนอยู่ในโลโก้ Mercedes-Benz ได้อย่างแนบเนียนมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ครับ ก็ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ช่อง YouTube The Road Benz นะครับ เป็นกำลังใจให้โอ๊ตแล้วก็ต้น Product Expert จาก Atta Auto House ได้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ๊ตแล้วก็เจ้า อี สองร้อย Coupe สุดหล่อคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ